โอ้แต่ รัชปากรนะต้น ไม้ไผ่นะคนนะ เออ ชื้อนี่ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์เอานะ โลกนี้ไม่รู้ว่ามีเกาะเยอะขนาดไหนนะแต่โลกคืออาจจะมีน้อยก็ได้เพราะผมไม่แท้เห็นพื้นดินเลยนะ เฮ้ย อย่าบอกว่าที่นี่มีคนอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยบอกที่นี่มีคน เดี๋ยวออกทอดไปด้วยดีเนี่ยมันไม่อาจมีผีซาตานอยู่แถวนี้ใช่ไหม โอ้ยสมจริงเกินนะแม่โอ้โหโคตรสมจริงเลยนะไม้โอ้อะ ฮะ ฮะ ผมบอกว่าใบไม้มันเดินทะลุได้นะ เออ เมื่อกี้ผมจามนะ โอ้ย ดูก็ดูมาดูตัวไล่แมงมุมไล่ฆ่าคนนะ ใครมันมีของแอบ ใครมันขุดตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ใครมีแร่เนี่ยวะเนี่ยขอแร่แล้วกันนึ ขอแร่แล้วกัน แล้วมันมีแล้ววะเนี่ย จีที่หันแต่ละอันไม่เคยเห็นมาก่อน เราขุดไปได้กันนะ เฮ้ยเราลุยเรามีที่ขุดนี่หว่าไม่เอาไม่ขาปะเนี่ย เฮ้ยเรามีดาบแล้ว มีเคียวด้วยมีโล่ด้วย มีชุดเกราะโอ้ยชุดโกโคตรเท่ เฮ้ยนี่มันระเบิดเวลาเลยว่ะ มันจะมีอะไรที่เราหายใจได้ง่ายแบบสะดวกสะดวกแบบลื่นคอลื่นเปิดลื่นเปิดแมว มีไฟเช็คด้วย เอาว่าผมว่าตัดสินใจนะ เอาจะว่าผมจะเอานี่ไปกันนะขุด คิดตั้งนานนะผมจะขี้ขุดอยู่แล้ว นี่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือ เตาเผาหรือเปล่านะจะรู้คือมันคือเตาเผาหรือไม่ใช่ ไป let's go ยูฮูมีกล่องของไหมมีกล่องของไหม ไม่ยอมเปิดวะเนี่ยมันไม่มีกล่องของเลย เฮ้ย มีไอตัวนี้อีกแล้ววะเนี่ยโอ้ยโคตรเกลียดเลยมาจากไหนก็เจอแต่มันเนี่ยเฮ้ยแพะระบาดทั่วเมืองเลยโอ้ได้ option ว้าวดีจังเลยมาที่นี่โอ้ยตรงเหมือนตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าเราจะได้ option นี่นะรี่ เอ้ยรี่มัน infinity เอ้ย infinity มาได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่านะไอ้ไทเดนไทเดนอย่า อะ มันมีไทเดนอ๋อมองอ่ะ โอ้โห ผมมองเดี๋ยวติดแล้วนะผมมองไงก็มองไม่เห็นมันวะเนี่ย เฮ้ย โดนยิงแล้วเนี่ยใครมันตีผมเนี่ย อยากกลับไปที่เรือคนเรือผมอยู่ไหนอะ เอาล่ะไอเรือไอยเรือยำไอเรือยักษ์อะคนนะ มันอยู่ไหนไอเรือยักษ์อะ เอ้ยเฮ้ยไหนเกาะเออนั่นเกาะนั่นเนี่ยวะ ไหนว่าเรือ ตรงนู้นไหมอะไม่ใช่ ใช่ไหมอะ เดี๋ยวไปตรงนู้นด้วยกันนะ กันก็ได้ช่วยพาไปที อยากเจอเรือลำใหญ่อะของโคตรดีอะไรนั้นอะ นี่มันที่ไหนวะเนี่ยนี่มันคือส่วนอะไรของเรือวะเนี่ย มันคือส่วนไหนของไอ้นู่นวะนั่นอะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เกาะอีกแล้วเนี่ย นี่ยังมืดเลยยังไม่มีแกะเลยสักตัวยังไม่มีที่นอนเลยแต่ว่าเราจะเป็นมนุษย์แบบมนุษย์แล้วแต่ไงการนอนนะ เฮ้ยไม่ เอ้ยชืบ เราไม่เห็นเรือไอเรือลำยักษ์นั่นเลยแสดงว่าอยู่ไกลจริงๆอ่ะ เรามาเกาะดีกว่านะ แต่เกาะนี้มันรู้สึกมันไม่ใช่เกาะเก่านี่หว่าเกาะใหม่เอ้ยเกาะใหม่ เกาะใหม่หรือเกาะเก่าเนี่ยอ๋อเกาะเก่า โอ้ มาเดี๋ยวว่าจะล้างแค้นสักหน่อยนะ ล้างแค้นนะล้างแค้นไอ้แมงมุมที่มันหลอยหลังของมันตะกี้ ต้นอะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยคนเฮ้ยต้นอะไรวะเนี่ยจะดูคือไอ้ยายไปเจอแล้วก็ไอ้แมงมุมมัน เราขุดไม้ดีกว่านะเราต้องการไม้ มันไม้ที่นี่หรือไม้โลกนี่มันจะแปลกมากเลยนะ โอ้โห มันไม่ใช่สีไม้อะมันเป็นสีนายอะมันเป็นสีของไม้ของไม้ของนะ อะไรวะเนี่ยไม้ของไม้ <laughs> สีอะไรวะน่ะ เฮ้ยเราก็มีไม้อยู่แล้วนี่หว่าเออ จืบนี่เดี๋ยวเราขุดไปแค่ต้นเดียวพอนะเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าไม้มันมีแค่นี้หรือเปล่าหรือว่าไม่มีว่านี่ผมก็ถางหมดมันนี่แหละถางหมดป่าเลยนะ เออมันก่อนี่แหละก่อเนี่ยอุ้ยเฮ้ย creeper creeper เต็มหน้า creeper เลยฮัลโหล creeper โอ้ ก่อนนี้มันก่อ creeper ไว้เนี่ย หมูมันทิ้งระเบิดต่อหน้าเลยเฮ้ยอะไรครับนั่นอ่ะถึงกับ jump scare เลย เฮ้ยเป็นกับ scare ครั้งใหม่เลยวะเนี่ย เฮ้ย ถูไหลวะนะไปดีกว่า เราจะไม่สู้กับมันนะเราจะไปขึ้นบนเนี่ยเก็บปากกั้วนะคนนะลงปากกั้ว มีแร่ผมได้อะ ฮะ เมื่อกี้ถั่วอะไรมันวาร์ปต่อหน้าผมวะน่ะ จะช่างมันแล้วกันนะลง ไอ้นั้นแคร์นะเออชื่อ อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ยวางบล็อกดินต่อหน้าได้ด้วย วัด เออเราใช้ทรายดิเรา มีดินนี่หว่า เรามีดินเฮ้ย เราไม่ได้ขุดนี่หว่าเราไม่ขุดวะเนี่ย ที่ขุดอยู่กับตัวแต่ปากกูก็ทำไมวะเนี่ย เราก็ได้ขุดหินแล้วดิเฮ้ยดีจังเลย มาเราขุดหินกันดีกว่าขุดแร่ทางเหมือง โอ้ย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  ฮะ เฮ้ยใครมันโยนระเบิดต่อหน้าผมวะเนี่ยใครมันทิ้งระเบิดวะเนี่ย โอ้ยดาวอะไรวะนั่นน่ะ ดวงจันทร์ใช่ไหม <laughs> มันคือดวงจันทร์นี่ไม่ใช่ดวงจันทร์ด้วย ดวงจันทร์ในโคตรใหญ่เลยมันเคยอันใหญ่ที่ผมเคยเจอมาด้วยวันนั้นนะ เฮ้ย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  เฮ้ยน่ากลัวจังเลย ทำไมบล็อกมันไม่เหมือนกันมันไม่ตรงปกกันคนเข้าไปปุ๊บมันเป็นสีนี่ฮะ มันเป็นสี แต่บอกว่ามันคือบล็อกอะไรก็ไม่รู้บล็อกกินคนหรือ บล็อกกินคนบล็อกกินคนแล้ว สายหายผมหายไปแล้วเนี่ย นั่นแหละเราไม่แน่อาจที่นี่อาจจะมีบ้านคนก็ได้นะ อาจจะเป็นเบาะแสในการกลับดาวของเราก็ได้เพราะดาวเราเพราะว่าตอนนี้ยานเราพังหมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวลืมไปเลย มันก็ตรงปกนี่หว่าดูยังไงไม่ตรงปกวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะอ๋อบล็อกหินบล็อกหิน เอ๊ะขุดนะขุดนะขุดนะโอ้ย นี่มันสูงขนาดวันแล้วเนี่ยเราไม่เคยตีนเขามาก่อนเลย นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่หนาไปนะนี่เราสำรวจดูก็ได้นี่หว่า อุ้ยรู้อะไรวะนั่น มันคืออะไรวะน่ะ แต่ก็ช่างมันวันนั้นเราไม่สนใจเรามาดูข้างบนดีกว่านะข้างบนน่าสนใจเยอะเลย นี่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  ชื่อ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  เฮ้ยนี่ผมขุดจนเช้าเลยนะโอ้ยอะไรวะเนี่ย มันมีคนตายแล้วมันขึ้นชื่อคนตายใครตายวะน่ะตายแบบจมน้ำตายได้ไงวะน่ะสงสัยได้ว่าจะน่าจากว่ายน้ำมันนะ โอ้ย เรามีดินก็ได้เรามีดินเรามีดินนะ ก็ใช้ดินนะดิ ฮันแน่ไอ้ซอมบี้ตายซะเจ้าอ่ะไม่เหมือนเดี๋ยวบอกว่าเจ้าไม่เหมือนรอดนะหายไปซะ เป็นผุยผงไป นี่ โอ้ยขึ้นดิ เฮ้ยดวงที่ตกนี่เราอยู่บนเมฆแล้ววะเนี่ยโคตรสูงเลยโอ้ยโคตรสูงเลยนี่เป็นเกาะบ้าแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นอะไรไม่มีอะไรนะผมจะโดดตึกตายแน่นอน ผมบอกแล้วประกันแน่นอนแล้วผมจะแบบโดดแน่นอนถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆนะ ขอให้มีกล่องสักอันก็พอ จะได้แบบได้ค่าจ้างในการขึ้นเขาเนี่ย เฮ้ยดูยังไงว่าจะโดดลงไปแล้วนะไม่งั้นผมตายแน่ โอ้ยนี่สูงล้นเมฆไปแล้วอะ ล้นเมฆไปแล้ว มามามา อืออืออือ อือ อืออะ เฮ้ยต้องฝึกวิชาการปีนเขาแบบขั้นสูงสุด เฮ้ย นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ มันคืออะไรหรือ มันคืออะไร โอ้ คืออะไรวะนั่นน่ะ นั่นสิมันคืออะไรวะน่ะ โอ้แบบขุดข้างบนเพื่ออะไรวะน่ะ เพื่อปั๊มไปเพื่ออะไรวะเนี่ยขุดเพื่ออะไรวะ โอ้ยสูงอ่ะโอ้ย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  ตรงนี้มันก็มีนี่หว่าอ้าวเฮ้ย อยู่ก็หนูเฉยเลย เออผมน่าจะตักน้ำมาแล้วนะแบบ ดูแบบตักน้ำแบบล้างน้ำหมดนะมันจะแบบโอ้ Amazing เลย เออมาแล้วมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขอไปตั้งนานเลย โอ้ยมามามามีอะไรหรือเปล่า ว้าว มีด้วยจริงๆคน มี มันคือ นี่เองโอ้เฮ้ยอยากดูตึกจริงๆอะไรวะนั่นอ่ะ มันคือเกาะไม่ใช่อ่ะ ที่เรามาตั้งที่ไหนขึ้นมาตั้งเมื่ออะไรวะเนี่ยอุ้ยมีถ้ำเดี๋ยววะเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้ย ขึ้นมาก็ต้องลง ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยอะ เชียบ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 นี่ลงเขานะผมจุกกันบ่อย ชุบชุบเชียบซุบเซฟเซฟซุบซับซุบเซฟจุบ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 จับจึงจุบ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 นี่ no damage นะ no damage นี่นี่นี่โอเอโออาร์โวเวฮูฮู เฮ้ยเห็นบล็อกอะไรวะน่ะเฮ้ยขอดูหน่อยดิ เฮ้ยมันก็ไม่ถือว่าศูนย์เปล่านะ เราเจอบล็อกอะไรที่ไม่ใช่บล็อกนะ เฮ้ยเราเจอแหบด้วยกินได้เปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้วะเนี่ยไม่เห็นรู้มาก่อนเลย นี่คืออะไรวะเนี่ยขุดเลยวะเนี่ยช่างมันแล้วก็ขุดเลยก็ขุด เออพังแบบทิ้งเลย <laughs> เออพังนะเดี๋ยวแบบเขาพังนะแบบเขาพังเฮ้ยอะไรวะเนี่ยที่ตัดเหรอ ทางถือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวแบบเขาพัง อะไรเดี๋ยวชึบชึบนี่ขุดเออเรากินได้ไหมอ่ะ ไม่กินไม่ได้แฮะ นี่บล็อกอะไรวะนะเฮ้ยโคบเจิบ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย